สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเย็บกระเป๋า ก่อนอื่นมันเป็นผ้ามันจ้ะ เย็บยากนิดนึง เอา เศษผ้ามาลองจักก่อน ข้างล่างโอเคไหม ข้างบนโอเคไหม โอเคจ้ะ ไม่ตึง โอเค แล้วเราก็มาจับ อันนี้คือริมผ้าจ้ะ เรามีพับเข้าไว้นิดหน่อยแล้ว จากนี่มาถึงนี่ เอาใส่วางไว้ที่จักร เป็นริบบิ้นจ้ะ ริบบิ้นก็ผูกแบบนี้ไว้ ผูกแบบนี้ไว้ มีสองเส้น สองเส้นจ้ะ เราสลับกัน ให้มันไปคนละทางจ้ะ ก็โอเค เราก็วางลงไป จับผ้าวางซ้อนกันแล้วจับผ้าพับเข้ามา ปักเข็มลงไปจ้ะ ห่อเลย ย้ำเดิน ผ้ามันยืดจ้ะเพื่อนๆ อาจจะเย็บยาก ยากนิดนึง จับริมให้มาถึงริมผ้านี้แล้วเราก็ใช้วางตึงแบบนี้เลย ระวังจะเหยียบเส้น ริบบิ้นนะจ๊ะ อย่าให้ริมผ้ามันเลย ปักเข็มไว้แล้วก็เอาอีกด้านนึงมา ผ้ามันเป็นชิ้นยาวจ้ะ อีกด้านนึงมาเราก็ ดึงไป ให้ปมมันไปอยู่ตรงกลางนี่จ้ะ เราก็จับ มาวาง มาวางอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไม่เราดึงดันปมนี้ไป ไปให้ไกลๆหน่อย แล้วเราก็วางตรงนี้อีก เอาริบบิ้นซ้อนกัน ก็จับผ้ามา เหมือนเดิม ย้ำจ้ะ จับริบบิ้นให้เท่ากัน ดูแนวให้เท่ากันจ้ะ เดิน ผ้ามัน ผ้ามัน ผ้ามันยืดจ้ะ เพื่อนๆจับตรงนี้ให้มันเท่ากัน แล้วที่เหลือเราก็มาจัดอย่างนี้จ้ะ อยู่กับบ้านมีเศษผ้ามีผ้าอะไรก็เชือกก็ไม่จำเป็นต้องเป็นริบบิ้น จัดเลยจ้ะ เสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้ เอ่อ สองฝั่ง สองฝั่งจะมีปม มีปมอยู่ตรงสองฝั่งเหมือนกัน พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วก็ พลิกเอาด้านในออกจ้ะ มาต่อกันเลยจ้ะเพื่อนๆ จับปากกระเป๋านี้ให้เท่ากัน
ก็เชื่อนะคะว่า
แล้วเอามือลูดมา
คือเนื้อหา
ที่ตูดกระเป๋าแล้วก็วางลงไป
ที่
หนึ่งตีนผีจ้ะ
ระบบประสาทระบบสมองมองว่า
จับผ้าสอง สองริมให้เท่ากันดีๆ เพราะมันเป็นผ้ายืดจ้ะ
เพราะว่า
ดูปากกระเป๋านี้ให้เท่ากัน ถ้าเป็นงานละเอียด
จะเรียน
เดี๋ยวลูกค้าจะว่า
อันที่สองการ
ป้ายจ้ะเพื่อนๆ
ได้อย่างไรว่านักศึกษา
สอดป้ายเข้าไป
นะคะ
หันตัวทบเข้าไปข้างใน
จากการแสดงออกพฤติกรรมนะนะคะหรือว่าเราจะยอมรับได้ด้วยการอธิบายว่าเด็ก
อีกด้านหนึ่งจ้ะ มันมีสองฝั่งจ้ะ เหมือนเดิม จับริมปากกระเป๋าให้เท่ากัน เอามือลูดลงไปให้ถึง ฝั่งริมกับ ก้นกระเป๋า เพื่อนๆสามารถใช้ผ้าอะไรก็ได้ ทำเป็นถุงย่าม หรือทำเป็นถุงเล็กๆ ผ้าลายผ้าดอกผ้าลูกไม้อะไรได้หมด เก็บใส่สิ่งของ ของมีค่า หรือว่าหิ้วไปตลาด เย็บกันเล่นๆเพลินๆ เพื่อนไม่มีจักรก็ใช้มือได้จ้ะ ใช้มือเย็บเลยจ้ะ นี่มีคนมาจ้างเย็บ นี่จ้ะเพื่อนๆ มันจะเป็นแบบนี้จ้ะ เป็นแบบนี้จ้ะ เออ เป็นแบบนี้ นี่ เออ เชือกสองเส้นจ้ะ สุดท้ายก็ดึงเลยจ้ะ นี่จ้ะ หน้าตาแบบนี้จ้ะ สะพายได้อะไรได้จ้ะ แล้วก็ดึงออกมา จะเป็นแบบนี้ แต่เชือกนี้รู้สึกคนละไซส์กัน จะยาวเกินไปหน่อย สวยงามจ้ะ ดึงใหม่จ้า โอเคจ้ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะจ๊ะ ทำกันเล่นๆจ้ะ เพื่อนๆคนไหนถ้าสนใจ ไม่มีจักรก็ใช้มือเลยจ้ะ ทำแบบนี้เลย ถ้าไม่เข้าใจจุดไหนก็ กดหยุด สต็อปไว้ก่อน แล้วก็จะ รีกลับมาดูใหม่ ใช้เข็ม ใช้เข็มมือก็ได้จ้ะ เชือกเนี่ยมีผ้าเศษผ้าเศษอะไรทำเป็นเส้นได้เลยจ้ะ ถ้าอยู่ที่ต่างจังหวัดทำได้ ผ้าอะไรก็ได้ ผ้าดอกผ้าลาย ผ้าลูกไม้ ผ้ามันๆยิ่งสวยจ้ะ โอเคนะจ๊ะเพื่อนๆ คลิปนี้พอมีประโยชน์อยู่บ้างก็ กดไลค์ ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า